แต่ว่าเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะครับด้วยข่าวของสาวออมสุชาครับพัท
ครับเป็นสาวร่างเล็กนะน่ารัก
ใช่ถูกต้องก็ดูเหมือนว่าจะบอบบางนะครับตัวเล็กๆแบบนี้ก็เลยมีอาการป่วยล่าสุดของเธอมาฝากกันนะครับเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเป็นห่วงมากเลยกับอาการป่วยของเธอครับ
ครับ
เอ่ยปากนะครับว่าไม่น่าเป็นห่วงครับผิดกับปฏิกิริยาของคนรอบข้างที่ตกอกตกใจกับอาการป่วยครับคล้ายๆจะเป็นลิขิตดวงนะครับของนางเอกตัวเล็กออมสุชาครับที่เจ้าตัวนะครับบอกเหมือนบอกว่ากลายเป็นเหมือนกับโรคประจำตัวไปแล้วไปพบคุณหมอนะครับก็ไม่ confirm ว่าเป็นอะไรตอนนี้นะครับก็เลยได้แต่ดูแลตัวเองดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ไปก่อนครับ
ต้องพยายามแบบว่าทานอาหารทานน้ำทานอะไรที่เราคิดว่ามันจะ รักษาได้ด้วยตัวเราเองด้วยเราก็ทำค่ะจริงๆไม่ได้ป่วยอะไรมากหรอกก็แต่คนรอบข้างจะซีเรียสนะคะแบบ เหมือนถ่ายเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนน้องก็บังคับแบบจัดแจงหมอพาไปเลยส่งวางยาสลบใส่กล้องเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็จริงๆเรากลัวมากนะออมเป็นคนกลัวหมอแบบมากอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่น้องก็น้องก็พาไปอะค่ะ
อันนี้ป่วยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เป็นน่าจะสองสามปีเป็นเหมือนอาการโรคประจำตัวไปเลยค่ะ
อ๋อปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
เป็นอยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันมันก็เป็นเป็นหายหายโหเป็นโรคยอดฮิตของนักแสดง
มันก็เรียกว่าโรคอะไรอ่ะ
คือมันไม่ถึงขั้นริดสีดวงอะค่ะเพราะว่ามันมันไม่มีก้อนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ตอนแรกก็สงสัยว่ามันจะอยู่ข้างในก็เลยส่องกล้องเข้าไปก็ไม่มี ไม่รู้เลยว่าเลือดมาจากไหน คือตอนนี้ออมมันก็น่าจะหายนะคะคือคุณหมอก็อยากให้หายแต่ว่า คือถ้าเกิดเป็นก็ ต้องต้องไม่ตกใจอ่ะต้องพยายามแบบว่าทานอาหารทานน้ำทานอะไรที่เราคิดว่ามันจะ รักษาได้ด้วยตัวเราเองด้วยเราก็ทำค่ะ
เราต้องมีทาน
ส่งผลระยะยาวให้กับสุขภาพเราไหมครับออม
ก็กลัวค่ะกลัวทำงานไม่ได้อันนี้คือเรื่องที่กลัวแต่ว่าเราก็พยายามรักษาล่ะพยายามดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโรคพวกนี้มันไม่ได้มันไม่ต้องทานยาพวกยาเม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องทานพวกกากใยมากกว่า
นะครับถึงอย่างนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ยืนยันเองนะครับว่าจะไม่มีการหยุดพักงานแน่นอนเพราะว่ายังไงก็คิดว่าตัวเองเนี่ยยังไหวแฟนๆหายห่วงได้เลยครับ นะครับก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะบอกว่าเป็นโรคประจำตัวแบบนี้เนี่ยก็ดูแลรักษาตัวเอง
ใช่จริงก็ทานผักเยอะๆทานน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอก็น่าจะดีขึ้น
ครับ ครับผม